ต๊อบจ๊อบดม
อย่าเข้าไปไง
ห้องน้ำ
ตอนแรกผมนึกว่าไม่มีคน
เรียก อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญครับ เชิญครับ
แขกที่เลยเนี่ย
มาบ่อยๆโดนประจำเลย
ครับ
ครับครับ
บอยบุ๋มบิ๋มวันนี้เนี่ยผมมีศิษย์เก่าของผมนะครับ
ครับผม ครับ
ชื่อกวางจะมาเยี่ยมโรงเรียน
ครับ
ครับ
นะครับ เอ่อกวางเนี่ยเรียนจบปวสไอทีจากเราไป นะครับเป็นรุ่นที่สอง
อ๋อ ครับ
นะครับเอ่อตอนนี้เนี่ยเขาเรียนจบปริญญาโทแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็ได้ทำงานอยู่ที่บริษัท G-Able
ครับ
นะครับ เป็น Solution Consult
อ๋อ
นะครับ ก็อยากให้เราสองคนเนี่ยช่วยสัมภาษณ์เขานิดนึงนะครับให้เขาหวนรำลึกถึงวันเก่าๆ
ได้ครับ
ที่เขาเคยอยู่ที่นี่นะครับ
อ๋อ
แล้วก็คือ ช่วยจัดไปให้หน่อย
ครับ
ได้ได้ครับ
นะครับ
ไม่มีปัญหา
นะพอดีผมติดประชุม
ได้ครับเดี๋ยวจัดการให้ครับเดี๋ยวเป็นธุระให้ฮะลาผอแล้วฮะ
นะครับ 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 ได้ครับ ขอบคุณมากครับครับ สวัสดีครับ
เริ่มกันเลย
จัดการโอ้โหนึกว่าเรียกมาเรียกไง
ไม่ถามเลยว่า solution consult แปลว่าอะไร
solution ด้วยครับ
ดูรูปร่างดูนะครับ เอาไงพี่
ก็ลืมถามว่าแกจะมากี่โมงไง
นั่นไง
เอาไงอะ ว่า
ผมไปแต่งหน้าแต่งตัว
เออจัดการจัดการแขกแขกมาแขกมาทำด้วยดี
แขกรุ่นใหญ่ไหม
แม่ก็ศิษย์เก่าไงพี่กวางพี่กวาง
อุ้ย กวางอยู่ไหนวะ
เนียนเนียน
เออ เดี๋ยวไปหาพี่กวางก่อนเลย
ก็รออยู่นี่แหละเดี๋ยวก็มา
รอ ผมว่ามันต้องมีห้องประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยให้เผื่อเข้ามาแล้วจะพูดพี่กวางเขาจะได้ เฮ้ยมาหาเราเลย
อ๋อ
ใช่
ครับ ครับ
ใช่ครับ
รอพี่กวางครับ
เนี่ยค่ะพี่กวาง
อ้าวพี่กวางครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับต้องขอโทษนะฮะน้องผมแสดงกิริยาไม่ดีไปแคะไปแคะ
ไม่ผมจะไป ไปดูให้หน่อยมันมันไม่เรียบร้อย
ก็ดูหน่อยว่ามีใครอยู่ในรถหรือเปล่า
มันมืดมันมืด
โอ้โห
มันมืด
นะครับผมเป็นเราคนเป็นตัวแทนผอครับ
ครับ
อันนี้คือตัวแทนผอใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ครับมา มาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ
ใช่
อ๋อ
แน่นอนนะฮะศิษย์ศิษย์ศิษย์เก่าคนนี้
อ่าโอเค ใช่ครับเราก็เหมือน
ไปหาที่
ฝนจะตกเลยเราไปหาที่คุย
ไปหาที่ร่มๆดีๆคุยกันฝั่งไหน
ร่มๆดีๆฝั่งไหนดีครับพี่วางครับ
ฝั่งหน้านี้แล้วกันค่ะ
นั่นเนี่ย
ตรงนี้นะฮะ
โอเคโอเค
ใช่
ไปนะฮะ
นะครับ
ค่ะ
นะตอนนี้พี่กวางพาพวกผมมาที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้นะคะพี่ก็พาเรามาอยู่ที่หน้าห้องปฏิบัติการของ ไอ ทีห้องเรียนของ
อ๋อ
ไอ ทีนั่นเองค่ะ
ห้องห้องเรียนที่พี่เคยเรียนใช่ไหมครับ
ใช่เลย
รู้อีกไม่รู้ไปไหน
ฮะนัดกัน
พี่เขาเขานัดกันบอก
นัดกัน
นัดกันมา
นี่อ่ะโอ้ยดูแบบบรรยากาศนี้มันเก่าแบบ
สสมัยพี่นี่มีมีมีไหมครับแบบเนี้ย
แบบคลาสสิกนะ
มีอย่างนี้แหละค่ะตรงนี้คือตู้ล็อกเกอร์ที่เราจะต้อง
ยังไงตู้พี่กวางนี่เขียนพี่กวาง
ไม่ใช
ไหนเขียนตรงไหนพี่แอบเขียนมาหรือเปล่า
่
ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ที่ไว้สำหรับเก็บหนังสือเรียนของ
อ๋อ
อ๋อแล้วพี่กวางสมัยเรียนพี่กวางเก็บหนังสือหรือเก็บอะไรครับ
นักน้องๆ เก็บหนังสือสิ
เหรอทำไมนึกว่าอุปกรณ์อะไรอื่นๆ
อ๋อ ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆดินสอปากกาแหม
คือเครื่องแต่งหน้ามีอะไรเงี้ย
อันนี้ก็มาที่นี่นะครับ เป็นศิษย์เก่านะครับนะแน่นอนนะต้องมีอาจารย์ในดวงใจครับ
ใช่ ใช่อาจารย์ดวงใจ
ถ้าพูดถึงอาจารย์ในดวงใจนะคะ ก็คงหนีไม่พ้นอาจารย์ชาติ ถ้าไม่เป็นอาจารย์ชาติก็เป็นคนอื่นไม่ได้แล้วแหละ อาจารย์ปราณีเพชรศิริ จะเป็นอาจารย์ที่ดูแลเรา
อ๋อ
อาจารย์ปราณีสอนสอนวิชาอะไรฮะ
เหมือน อาอาจารย์สอนทุกอย่าง ถ้ามองแล้วอาจารย์สอนทุกวิชา
อ๋อ
อาจารย์สอนกระทั่งวิชาเรียน
ฮะ
วิชาเล่น
เออ
แล้วก็วิชาภาคสนามทุกอย่างกิจกรรมทุกอย่างอาจารย์ก็จะเป็นคนดูแลเราทั้งหมด
โห คือมันแบบเหมือนเป็นเป็นแม่เลยฮะ
ใช
มาดูแล่มาดูแลมาดูแลทุกอย่าง
สุดยอดเลย ครับ
มีอาจารย์นะต้องมีวิชาที่ชอบบ้างเลยพี่กวาง
ใช่ใช่
วิชาอะไรที่ที่ชอบฮะ
ค่ะ ถ้าเป็นวิชาที่ชอบเนี่ย ส่วนใหญ่ทางไอทีเองก็จะเป็นวิชาที่เกี่ยวกับการอ่าของอาจารย์ขจร
อ๋ออาจารย์ขจร
อาจารย์จรอาจารย์จรเรียกอย่างนี้
อ๋อ
สอน
อาจารย์
อาจารย์
สอนอะไร
จร
จร
ครับอาจารย์ขจรนะ
อาจารย์จรเขาจะสอนเกี่ยวกับมีเดีย เกี่ยวกับ
มีเดีย
การถ่ายภาพ
คือชอบวิชานั้นมาก
ใช่ค่ะ เพราะว่าในในตอนนั้นเราก็จะมองว่าอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่บางอย่างเราไม่รู้
อ๋อ
เรื่องของกล้องเนี่ยเราเห็นมาเราก็กดกดกดแล้วใช่ป่ะไออย่างเงี้ยมาได้ไงอะ
เห็นสวยๆอย่างนี้อยากรู้ว่าทำทำทำงานที่ไหนทำงานอะไรฮะ
เออ
ทำงานอยู่บริษัท G-Able ค่ะ
จีเบิล
เป็นบริษัทอ่าคอม ไอ ที Solution
โอ้
อ๋อในในแผนกอะไรครับในเกี่ยวกับ
เป็น Solution Consult ค่ะ
ตำแหน่งตำแหน่ง
เป็นคนให้คำปรึกษาทางด้านการออกแบบ
เนี่ย
อ๋อ
อ๋อเนี่ยผมงงตั้งแต่พอให้มาแล้วไออะไรนะอะไร
Solution
Solution Consult
เออ solution ใช่ไหมครับ
เราจะขายระบบสักระบบหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการเข้าไปถามว่าองค์กรแต่ละองค์กรเนี่ยเขาขาดอะไรเขาต้องการอะไร
ครับ อ๋อให้คำปรึกษาเขา
อ๋อ
ใช่แล้วก็เราก็จะนำเสนอรูปแบบของอ่าเทคโนโลยี
ได้
แกม
อะไรให้กับเขา
อ๋อนั่นไงเห็นการทำงานและวิชาที่ชอบเรียนเป็นคนที่สนใจเทคโนโลยีมากๆเลยแต่ว่าต้องมีห้องนะฮะที่เรียน
เออสมัยนั้นมันเป็นยังไงอ่ะที่ที่เราเรียนอ่ะที่พี่
ในตอนนั้น สมัยนั้น
เคย
เรียนอ่ะ
สมัยนั้นก็เป็นคอมพิวเตอร์จอจอตู้หรือเปล่าจอ
จอใหญ่ๆ
อ่ะใช่
จอ
จอจอ
ใช่
ตู้ปลา
ใหญ่ๆจอ
ใช่เป็นจอ
ตู้ยาวๆตู้
เวลาอุ้มต้องแบบเหมือนยกโทรศัพท์
ตู้ ใช่ใช่อารมณ์นั้นจอใหญ่ๆนะคะ
อืม
ส่วนอ่าสาขาที่พี่เรียนเนี่ยคือสาขาไอทีโดยตรง
ครับ
อ่า
อ่าห้องที่พี่เรียนน่ะก็จะเป็นห้องนี้
อ่าครับ
อ่าก็จะมีห้องนี้สองห้องซึ่งในห้องเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องคอมพิวเตอร์ของแต่ละบุคคลไว้เลยคือพูดง่ายๆว่าเราเขียนโปรแกรมเราทำอะไรทุกอย่างเนี่ยเราจะมีเครื่องประจำของเรา
ครับ อ๋อ โอ้โห
อ่า
แน่นอนฮะเนี่ยผมดูเลยฮะ
อ่าถ่ายถ่ายถ่ายรูปหน่อย
เนี่ยดูหน้านี้หน้านี้เป็นหน้าถ่ายถ่ายรวมครับคนนี้
นี่เออ
ใช่ไหมฮะ
โหต่างมีแต่ก่อนใส่แว่น
ใส่แว่น
ใช่
ปากแดงเชียไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
คนไหนครับ
คนนี้
ค่ะอันนี้เป็นอาจารย์ประจำชั้นค่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นั้น
คนนี้
คนคนนี้นี่นี่นี่คนนี้
คนนี้ดิผอมมาก็เป็นอย่างนี้ดิ
คนนี้เหมือน <laughs> อะไรนะ
<laughs> ผอมมาก็เป็นแบบนี้
นี่แน่
บ้าพี่เขาอ้วน
อ๋
คนนี้
แม่
อ
นี่คนนี้คนนี้คนนี้อันนี้เป็นรุ่นรุ่นรุ่นอะไรครับ เอฟ ไอ ศูนย์หนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นรุ่น เอฟ ไอ ศูนย์หนึ่ง คือรุ่นปีที่จบ ไอ ที เนี่ยเราจะมีเขียน
อ๋อ
ไอ ที เป็น อี ไอ ศูนย์หนึ่ง กับ เอฟ ไอ ศูนย์หนึ่ง
อ๋อ
อ่ารุ่นที่สองรุ่นปีสองก็จะเป็น เอฟ ไอ ศูนย์หนึ่ง
เห็นแบบเรียนเทคโนโลยีนี้อยากไปดู
ใช่ใช่
ห้องว่าสมัยก่อนกับสมัยเนี้ย
มันต่างกันเยอะไหม
ต่างกันไหม
ลองมาดูไหมยังเขาเคยไปเห็นหรือยังว่าทุกวันนี้เขาเป็นยังไงอะไร
พาพี่ไปดูสิเออ
เราก็ยังไม่เคยเห็นกันไง
พี่ต้องพาผมไปดู
โอเค
ไป
เดี๋ยวพี่พาไปดูแล้วกันว่าแต่ละห้องที่เขาเรียนเป็นห้องเก่าที่พี่เรียนเป็น
ไปดู
โอเคโอเคครับ
ยังไง
โอเคไปเก็บหนังสือรุ่นปอ
เขินเขินปิดซะ
เห็นสวยๆอย่างนี้ครับต้องมีรางวัลรับรางวัลบ้างอะในตอนเรียน
ต้องประกวดต้องประกวดพี่
มืออะไรเนี่ยแกะของเขา
เดี๋ยวพี่ปรับแล้วเนี่ยให้อาจารย์มาปรับค่ะซ่อม
เออ มีมีรับรางวัลอะไรบ้างฮะ
ก็จริงๆก็มีประกวดเหมือนกันค่ะเป็นงานประกวดชาติชาติไหน
เอาเป็นงานเต้นชะชะ
ใช่ชาชาชา
ชะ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 
อาใช่เลย
ชะชะ ต้องมีอะไรอีก
ค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นงานของสำหรับเด็กปีสองที่จะจบกันนะคะเขาจะมีเรียนลีลาศกันก็จะเอาการ
นะฮะ อืม
เรียนเนี่ยมาทำกิจกรรมเป็นงานไนท์ของปีสอง
อ่า อ๋ อ
ก็มีประกวดได้รับรางวัลมาชาชาชาไนท์และในปีการศึกษานั้นพี่ก็จบด้วยเกรดเฉลี่ยสูงสุด
ยอดเลย เท่าไหร่พี่สูงสุดเท่าไหร่
สูงสุด
สามจุดเจ็ดแปด
โอ้ย
สวยไหมสวยไหม
กี่เทอมรวมกันครับสามจุดเจ็ดแปด
ก็อ่าเป่า
ทั้งหมดทั้งปวงใช่ไหม
ใช
อ๋
่
อ
โอ้สุดยอดมากๆเลยแล้วก็
เห็นสวยๆอย่างนี้พี่ก็เรียนนะจ๊ะ
ได้เห็นได้เห็นว่ามีล่งมีโล่ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จะมีโล่ประกาศเกียรติคุณมีถ้วยรางวัลอะไรไว้
มีลูก สุดยอดเรียนเก่ง
อ๋อ
โอ้นี่ไงน่าถึงแล้วฮะ
น่าจะน่าจะถึงแล้วฮะ
ไปฮะลุยเลยเดินมาถึงชั้นชั้นชั้นไหนฮะเนี่ย
ชั้นสอง
เฮ้ย
ชั้น
ค่ะ
สมสมัยก่อนมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
สอง
มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะสมัยก่อนมันไม่ได้ดูแบบฮารุฮาราอะไร
อ๋อนี่คือแบบ
แล้วเราลองเข้าไปครับ
อัปเกรด
เอา
ลอง
เยอะมาก
นี่นี่เขาดูดีขึ้นเยอะ
เข้าไปดู
ขออนุญาตจารย์
มากแล้ว
แน่นอนครับเดินเข้าไปฮะอาจารย์กำลังสอน
ขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตครับจารย์ครับ
อ้าว อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาได้ยังไง
อ่า
โอ้
คะ
สวัสดีค่ะ มา
นะฮะ
อ่านี่
เป็นยัง
เห็น
ไง
ไงคะ
รักกัน
อาจารย์ปราณีเพชรสนิทค่ะ
นะฮะอาจารย์สวัสดีครับคนนี้คนนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ที่
ที่อยู่ใน In Heart
ในดวงใจ
อ๋อในใจ
ส่วนลึก
My Heart
อ๋อส่วนลึก
ส่วนลึก
Deep in my heart
ใช่ฮะ
อ่าค่ะ
แปลว่าอะไรฮะ
อยู่ในสุดลึกในหัวใจ
ค่ะ
ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ครับผม
เดี๋ยวปล่อยให้ลูกศิษย์อาจารย์เขาลำลึกผลงาน
ครับผมเดี๋ยวเราไปเล่น
เป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ฮะจบไปแล้วนะฮะกับการรับภารกิจของผอ.ให้มาดูแลพี่กวางถามไทยสารทุกข์สุขดิบ
ใช่
ให้พี่กวางนะฮะ
อ่า
ฝากอะไรถึงน้องๆเมื่อจะเป็นการตัดสินใจให้เข้ามาเรียนที่นี่ฮะ
ครับ ใช่
ค่ะก็ต้องฝากโรงเรียน บี บี ซี ไว้เป็น
ครับ
ตัวเลือกหนึ่งนะคะของน้องๆที่กำลังจะจบการศึกษานะคะทั้งมัธยมต้นและก็มัธยมปลาย
ครับผม เรียนปลาย
ครับ
ใช่ค่ะตรงนี้ทางโรงเรียนเราเองเนี่ยก็ได้พัฒนาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเพื่อให้ตอบรับกับการเรียนการสอนในยุคปัจจุบันให้มากขึ้นแล้วเทคโนโลยีต่างๆก็อย่างที่เราเห็นมา
อืม
ครับ
เทคโนโลยีทุกอย่างไฮโซโกหรู
สุดยอดจริงๆ
เออ
ค่ะก็อยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าเนี่ยตอนนี้ บี บี ซี เราพัฒนาตัวเองขึ้นมาให้อยู่ในระดับที่รองรับกับเทคโนโลยีทั่วในปัจจุบันได้แล้ว
ใช่ครับ
ทุกคนก็มอง
แน่นอน
บี บี ซี ว่า เป็นตัวเลือกหนึ่งละกัน
เหนือเหนือ สวยดูดีมากเลยนะอยู่นี่แบบเร็วอู้จริงๆว่าสะดวก
ใช่ครับดูดี
ใช่ไหม
สบาย
ไฮโซอ่ะ
ไฮโซจริง
มีลิฟต์ด้วยครับ
พี่เห็นแล้วพี่ยังแบบ
ๆมีรีบเลย
ใช่มีลิฟต์ด้วย
ทำไมตอนพี่เรียนไม่มีอย่างนี้
อืม ได
จ้อพี่ยังเป็นไวท์บอร์ดจดไม่ทันนี่หายกันไป
แน่นอน
อ๋ออัน
ใช่ไหม
ทุกวันนี้มีสมาร์ทบอร์ดใช่ไฮโซมากๆเลยแล้วก็ทำให้น้องเนี่ยได้ความรู้
นี้ยังมี save มีอะไรได้เออ ครับ
จากเทคโนโลยีใหม่ๆได้ได้อย่างเต็มที่
โอเคฮะและสุดท้ายนี้นะต้องขอปิดรายการนะฮะแล้วก็ผมบอยบรรทัดและบุ๋มบิ๋มนะฮะและพี่กวางสามคนนี้ต้องลากันไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวไปเจอที่โรงเรียนหน้า
ครับศิษย์เก่าคนเก่งของเราต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับพี่กวาง
ครับ ใช่ครับ สวัสดี
ค่ะสวัสดี
ฮะ
ครับ
ค่ะ
พี่กวางจะพาไปเลี้ยงข้าวไป
ลูกครับ
ลุกลุกหิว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  หิว
ต๊อบจ๊อบดม